มา ทุกคนนี่คือคลิปที่เขาเห็นว่ามีคนครึ่งตัวเดินออกมาจากรถสังเกตนะ ไปดูกันครับ นี่ไง เหมือนเห็นคน มีแต่ท่อนล่างเดินแวบๆ นี่ทุกคนเห็นปะ เฮ้ย ทุกคนว่าไง มันใช่ไหม หรือว่าแสงวะ เนี่ย อันนี้ชัดเลย ทุกคนเห็นว่ามันเป็นแสงหรือว่าสิ่งที่ออกมาจากรถจริงๆ แต่บางคนอ่ะ เขาบอกว่า มันเป็นแสง แต่ในความรู้สึกส่วนตัวว่าผมคิดว่า มันเป็นเนี่ยตรงนี้เหมือนคนละผมคิดว่ามันเป็นแสงที่ปิดอยู่แต่มันก็ดูน่ากลัวดีอะ
おお、色すごいですね。なんていうかな。エメラルドグリーンというか、モスグリーンというか。あー、すごいなー。すごいな。ね、もうあそこから向こうは普通の川なんですね。こっちがもうダムで。こんなに水があるのに。うん。
เฮ้ยเฮ้ย เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
なんか夢に出てきそう。
いい夢見れます。
ダムの夢いい夢なんですか。
เฮ้ย
ってないです。
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
こっち側が水ですね。
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะที่ผมจะหยุด
おお、ちょっとこれ色すごいですね。なんていうかな。エメラルドグリーンというか、モスグリーンというか。あー、すごいなー。
すごいな。
ね、もうあそこから向こうは普通の川なんですね。こっちがもうダムで。こんなに水が。
ฮึบ เฮ้ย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  นี่ วิอันนี้ผมขนลุก อันนี้ขนลุกอันนี้ขนลุก นี่ขนาดผมดูแล้วนะเว้ย ทุกคนว่าเฟกปะ ทุกคนว่าเฟกปะ แต่สำหรับผมผมว่าไม่เฟก เพราะว่าผมดูจาก มุมกล้องอะ มันไม่ได้ดูเป็นการตั้งใจอะ มันไม่ดูไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายอะ เฮ้ยผมว่าอันนี้ได้ว่ะ
こんなに水があるのに。
อันนี้ได้
うん。
นี่ อันนี้ลูกเมื่อกี้กระโดดเห็นชัดๆเลยอ่ะเนี่ย อันนี้ ดูดิ
ลูกคำเอ๋ยคนสงสาร
โอ้โหเพลง ผมไม่ชอบเพลงเลย
แม่เจ้า ให้เข้าวัด
เออเฮ้ยหมามัน เห่าจริงๆนะ
คำ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคน
สิ่งวันพา ให้ทรงเห็นจังหัน
อุ้ยหมาเห่า เฮ้ยเข้าไปแล้ว หายไปในกำแพง
เที่ยวนำทางบ่เห็นเจ้า ฟังมาเอา
โอ้โห อีกรอบหนึ่งครับ น่ากลัวว่ะ
ผู้ที่ตายไปแล้ว
โอ้โหน่ากลัว อันนี้น่า
Get away from me! Get away from me!
Get away from me.
Get away from me!
ไอเด็กคนนี้มันกลัวอะไรวะ มันบอกให้ออกไป มันบอกให้ออกไปจากตัวเขาอะ เฮ้ย
You are not stronger than Christ. You are not stronger than Christ.
น่ากลัวว่ะ เฮ้ยของไทยเราไม่สู้ขนาดนี้นะ
Get over here, Dad. Grab her. Grab her. You are not stronger. No, you are not stronger than Christ.
อุ้ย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 
No, you
อืม
are not stronger.
ดุว่ะ
You are not stronger than Christ. By the sword of the Spirit, I strike.
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนตา เหมือนไม่มีตาดำหรอวะ เฮ้ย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 ไอ้ชิด น่ากลัว นี่โหดู ผมไม่ได้ดูถึงตรงนี้
You are not stronger than Christ. You are not stronger than Christ.
ทำไมน่ากลัวจังวะ ทำไมน่ากลัวจังวะเนี่ย น่ากลัว ผมเปิดคลิปดูทีไรผมเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งเรื่องการเปิดคลิปติดวิญญาณอ่ะมันน่ากลัวผมก็เลยแบบ หยุดทำไปมันผมกลัว
You are not stronger.
ดูดิน่ากลัว
No, you are not stronger than Christ.
เนี่ยคนเนี้ย
No, you're not stronger. You are not stronger than Christ.
ดูตาที่
By the sword of the Spirit, I strike. You are not stronger than Christ. You are not stronger than Christ.
โอเคครับ คลิปที่สี่ ผมเคยไอเนี่ย ผมเคยได้ยินคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ เขาเคยบอกว่า มีคนเคยถามว่า ผีต่างประเทศอ่ะ กับผีประเทศไทยอ่ะ มันหลอกเหมือนกันไหมการหลอก มันเหมือนประเทศไทยไหมเขาบอกคนที่อยู่ต่างประเทศนะเขาบอกว่า ไม่เหมือนประเทศไทย การหลอกของเขาจะไม่มี story ผีประเทศไทยจะมี story ก่อน ผีประเทศไทยอ่ะจะมี story ก็คือเหมือนแบบว่า เรามาเช่าห้อง เรามาเที่ยวแล้วก็มาอยู่ในห้องเขาก็จะเหมือนผีจะสร้าง story มาเหมือนประมาณว่ามีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในห้องน้ำก่อน แล้วก็เริ่มตรงนู้นทีตรงนี้ทีเริ่มมาดึงผ้าห่มแล้วก็ถึงจะออกมาเป็นตัวให้เห็นเป็นผีแต่เขาบอกว่าที่เมืองนอกอ่ะ อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะ เออมันออกมาเลย ไม่มี story ถ้าห้องนี้มีผีปุ๊บ ไม่ต้องมีของหล่นหรืออะไรถ้าของหล่นมันก็จะเป็นผีอีกแนวหนึ่งแต่ถ้าหลอกคือปุ๊บ หลอกเลย ออกมาจะเอ๋เลยอ่ะ <laughs> เออเฮ้ยผีมันมีแนวคนละแนวด้วยกันเว้ยไม่เหมือนกันด้วยเว้ย กันครับ
สัมภเวสีที่อยู่ณที่แห่งนี้ เฮ้ย
เฮ้ยตกใจ ตกใจเสียงมึงเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย ฮะไปดิ เฮ้ยเฮีย เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยไอ้สัตว์ ตกใจเลยเฮีย
หุยหุย ผีเหรอ โอ้ นึกภาพนะ เหมือนผีเหมือนผีนอนคว่ำอ่ะเหมือนผีนอนคว่ำแล้วก็เงยหน้ามาอย่างเงี้ย อันนี้เฟกป่ะทุกคนว่าเฟกป่ะเนี่ย ผมขออนุญาตขอดูใหม่อีกรอบ
เฮ้ย เชี่ย เฮ้ยไอ้สัตว์ ตกใจเลยเฮีย
อื้อหือ ถ้ามึงเจอกันจริงๆโอ้โห หลอนว่ะกลับบ้านกันยังไงวะเนี่ย วันนี้ค่ำคืนของพวกเรา ก็จบลง แต่ผมจะมาอีกทีหนึ่งวันอังคารนะครับกลางคืนวันอังคารประมาณ ผมมาตั้งใจจะมา3 ทุ่ม แต่ผมนึกยังไงก็ไม่รู้ก็ขึ้น stream เลยเฉยเลย แต่ ผมนัดไว้2 ทุ่มแล้วกัน2 หรือ 3 ทุ่มนะ ถ้าทุกคน ทนฟังผมเล่าได้ก็ มา ฟังกันนะ มาฟังกัน